นี่ค่ะทุกคนนี่ก๋วยจั๊บนะคะ ทุกคนก๋วยจั๊บได้นอนในบ้านแล้วนะ ทุกคนนะ ขอบคุณทุกคนนะที่ให้กำลังใจกดหัวใจให้ก๋วยจั๊บแล้วก็ที่เอ็นดูก๋วยจั๊บนะคะ ทุกคนนะ อ่าอันนี้ค่ะ ก๋วยจั๊บได้นอนในห้องแล้วอุ้ยเดี๋ยวน้องมานอนกับก๋วยจั๊บด้วยค่ะ ทุกคนอ่ะนางก็นี่ค่ะ ทุกคนเอ็นดูนางเนาะดูดิหลับ หลับสนิทไหมลูกหลับสนิทเนาะไม่ต้องไปผจญภัยอยู่นอกบ้านนะลูกเนาะไม่ต้องไปเอ่อตากแดดตากฝนนอกบ้านแล้ว ถ้า ถ้าแม่อยู่น่ะ แม่จะให้ก๋วยจั๊บนอนสบาย แม่จะไม่ให้ก๋วยจั๊บออกไปไหนเลยนะลูกนะ ให้กินอิ่มนอนหลับสบายเลยค่ะ คนละคู่เลยค่ะ ทุกคนเอ้ยสวัสดีนะคะ ทุกคนวันนี้แวะเด็กๆตีกันค่ะเพื่อนๆช่วงนี้เด็กๆ เนี่ย เจ้าซันต้าก็ตาปูดตาบวมเลยค่ะทุกคน <laughs> หน้าบวมหน้าเบี้ยวเลยซันต้าซันต้าเงยคอดิลูกเร็วซันต้า ทุกคนเห็นไหมคะต้าเงยคอดิลูกหนูทุกคนเห็นไหมคอคือเป็นแผลน่าจะโดนพี่จับงับค่ะ แล้วน้องอลิสก็พากันตีกับก๋วยจั๊บค่ะทุกคน พากันน้องอลิสไล่ไล่ก๋วยจั๊บค่ะเพื่อนๆไล่ก๋วยจั๊บปุ๊บ ซันต้าเข้ามาช่วยซันต้าเข้ามาช่วยปุ๊บก๋วยจั๊บงับซันต้าน่าจะงับคอค่ะพี่ด้าเห็นปุ๊บพี่ด้าก็ตบก๋วยจั๊บค่ะตอนนี้แมวที่บ้านนะคะ ชุลมุนกันน่าดูเลยค่ะทุกคนเพื่อนๆสี่วันแล้วค่ะแม่นี่ปวดสมองเลยค่ะทุกคนไม่รู้จะทำจัดการยังไงอันนี้น้องอลิสกับหิมะนะคะทุกคนน้องอลิสเป็นเหตุนะคะทุกคนจะบอกว่านางก็มีแผลนะคะทุกคนขนนางเริ่มจะแหว่งแล้วนะเห็นไหมคะนี่ตรงหูเห็นไหมบางแล้วเนี่ยเห็นไหมอ่าส่วนพี่ม้าไม่มีอะไรนะคะทุกคนแค่แค่เขาเรียกอะไรคะแค่เป็นแนวร่วมเตรียมวิ่งค่ะขู่แหวกแหวกเฉยๆค่ะอ่าส่วนคนนี้ก็เหมือนกันค่ะเพื่อนๆพี่ด้า พี่ด้าจะคอยถ้าน้องตีกันน้องวุ่นวายกันพี่ด้าก็จะสั่งสอนคนที่ก่อวอร์ด แต่จริงๆอ่ะไม่ใช่ก๋วยจั๊บก่อนะคะทุกคน คือแต่ก๋วยจั๊บนางป้องกันตัวเองเข้าใจไหมคะแม่ก็เข้าใจนะแต่พี่ด้าไม่อยากให้น้องตีกันกลายเป็นตอนนี้พี่ด้าก็เพ่งเล็งก๋วยจั๊บอีกค่ะทุกคนเอ้ยเนี่ย ฝนหยุดฝนตกหนักนะคะเพื่อนๆเนี่ยเพิ่งจะออกมานอนเนี่ยแม่ไลฟ์ในช่อง TikTok เนี่ยพอแม่ปิดไลฟ์ปุ๊บ ให้คุยให้พูดคุยพี่ด้าก็จะหลับ หลับปูดเลยดูนะถ้านี่เราไม่ได้คุยกันใน ไลฟ์สดพี่ด้าจะคุยกับแม่นะคะทุกคนแต่เวลาคุยไลฟ์สดเนี่ยนางไม่คุยเลยนะคะทุกคนอันนี้ถ้าอัดคลิปหรือถ่ายคลิปเนี่ยแพนด้าจะคุยนะคะแบบอยากคุยกับแม่ อ่ะคุยสิแพนด้า แพนด้า เออ แพนด้าง่วงนอนแล้วเหรอครับง่วงแล้วเหรอครับ นะ เออเขานอนกันเป็นคู่ๆเลยนะคะทุกคนนี่ อ่าก๋วยจั๊บซันต้าพี่ด้าคนเดียวน้องอลิสกับพี่มะ ส่วนเจ้าแมกนัมอยู่ตรงโน้นค่ะทุกคนแมกนัมแมกนัมก็ลุยฝนออกจากป่าค่ะเพื่อนๆเออแก้ปัญหาไม่ได้เลยเรื่องแมว แมวออกนอกบ้านเนี่ยค่ะทุกคนไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงมันมันเหนื่อยเหลือเกินเหนื่อยเหลือเกินถ้าไม่มีคนเปิดประตูใช่ไหมคะแมวก็ไม่สามารถจะออกไปได้ แต่เราไม่ได้อยู่กับเขาตลอดแต่ถ้าแม่อยู่ในห้องนี้ตลอดนะคะทุกคนแมวไม่ออกไปไหนเลยค่ะเพราะว่าแม่จะระวังมากเลยค่ะพอออกปุ๊บแม่ต้องรีบไล่ตามจับเข้าปั๊บเลยค่ะ นั่นแหละคือปัญหาแต่แต่ทุกคนไงบางคนเขาก็อย่างว่าแหละเขาไม่ได้รักไม่ได้อะไรไม่ได้ใส่ใจเหมือนเราใช่ไหมคะทุกคนไอ้เรานี่คือถ้าเขาออกไปแล้วเราก็กลัวเขาไปเป็นอันตรายกลัวไปผจญภัยกลัวกลัวไปทุกอย่างอะค่ะทุกคนเนี่ยดูสิคะอย่างก๊วยจั๊บใช่ไหมคะเพื่อนๆเนี่ย เขาอะไม่ใช่ไม่อยากอยู่ในห้องนะคะทุกคน เชื่อไหมคะ ถ้าตื่นมาแล้วเนี่ยจะได้นอนกันแบบนี้ไม่ได้นะคะทุกคนถ้าตื่นมาแล้วก๊วยจั๊บต้องไปนอนบนหลังตู้นะคะทุกคน ถ้าน้องอลิสตื่นถ้าพี่ด้าตื่นถ้าพี่มะตื่น ทุกคนก๊วยจั๊บจะต้องหลบไปอยู่คนเดียวนะคะเชื่อไหมคะ เพราะเขาจะไม่อยากมีปัญหากับใครเลยค่ะ ก๊วยจั๊บก็ต้องหนีหนีไปนอนคนเดียว ค่ะ สงสารนางค่ะทุกคนเอ้ย <laughs> ชอบนอนท่าเดียวกับพี่ด้าเลยนะคะพี่ด้าก็ชอบนอนท่านี้ เนี่ยคนนี้นะจี้คุมน้องไม่ได้เลยเนี่ยฮะ ด้า ด้าครับ ด้าด้าเออ ด้า ด้า ด้าด้าเอาไปแล้วแม่จะไปแล้วเนี่ย ฮะอะเด อายิ้มหวานให้ดูหน่อยเร็วยิ้มหวาน แค่เนี้ย เอ้ยใครอยากเห็นพี่ด้ายิ้มหวานบ้างครับ อ่ะยิ้มหวาน จ้าอี โอ้ยมีหน้าที่นอนอย่างเดียวนอนตอนไหนก็นอนได้ลูกเอ๊ะทำงานก่อนดินี่นี่นี่ได้ลงคลิปหน่อยเร็วๆเข้าเร็วๆทำงานแป๊บนึงนะนะ ทำงานเนี่ยทำงานเนี่ยถ่ายคลิปรู้ไหมมันเป็นงานนะลูกรู้ไหมเนี่ย ถ่ายคลิปนี่เป็นงานนะ พี่ด้าต้องทำงานนะนะครับ นะ เออ <laughs> อ่ะอ่ะเดี๋ยวจะให้นอนแล้วบ๊ายบายก่อนเร็วๆอ่ะบ๊ายบายพี่ด้าจะนอนแล้วนะครับอ่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายครับ บ๊ายบายอ่ะหันหน้าลืมตาด้วยบ๊ายบายแล้วก็ยิ้มหวานทีนึงเร็วๆอ่ะยิ้มหวาน แค่เนี้ย <laughs> ลืมตายิ้มหวานยิ้ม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  <laughs> อ่ะ ร้องแมวให้ฟังด้วยแมว อ่าโอเคนะคะทุกคนได้ยินเสียงยิ้มแล้วก็ร้องแมวแล้วอ่ะอ่ะแมวแมวแมว อ่ะ อ่ะแมวแมวแมว <laughs> ไม่มีเสียงแล้วค่ะทุกคนง่วงแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย เออบ๊ายบายไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบายขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามแพนด้ากับน้องๆนะคะทุกคนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะทุกคนเนาะ จะได้ไม่พลาดการชมคลิปน้องๆกับแพนด้า เดี๋ยวใครมีคำถามอะไรใครอยากให้แม่ถามแพนด้าอะไรคอมเมนต์ไว้ได้นะคะทุกคนเนาะเดี๋ยวแม่ว่างแม่ก็จะไปไล่อ่านแล้วก็ตอบคอมเมนต์แล้วก็มา นี่แหละค่ะมาพูดคุยมาลงคลิปให้เพื่อนๆแล้วก็มาคอมเมนต์กันนะคะถ้าเกิดคอมเมนต์ไหนที่ไม่ได้ตอบไม่ได้อะไรก็อย่าว่ากันเนอะบางทีบางที อ่ะมองไม่เห็นหรือก็ไม่ได้เข้าไปดูถ้าเข้าไปดูก็อยากจะตอบทุกคอมเมนต์เลยขอบคุณครับ แพนด้าขอบคุณครับ <laughs> ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ